oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ค่ะ
รวมถึงในงานเมื่อสักครู่นี้นะคะ หลายคนก็น่าจะดีใจมาก ๆ ที่ได้เจอกับคู่จิ้นคู่นี้ แจมรชตะกับฟิล์มธนภัทรนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าละครจบแต่คนไม่จบคุณผู้ชม <laughs> คือทุกคนยังอินกับความฟินของคู่นี้นะคะ แล้วทั้งคู่เนี่ยก็ไปมอบความสุขในงานแจกปฏิทินเนี่ยแหละค่ะ แล้วบอกเลยว่าหลายคนเขาก็รอลุ้นกันนะคะว่าเมื่อไหร่คู่นี้เขาจะมีโปรเจกต์มีผลงานออกมาคู่กันหรือเปล่า เอาเป็นว่าอาจตามไปถามทั้งคู่กันหน่อยละกันค่ะ
ค่ะ
เราเคยพูดไปแล้วว่าเราจะมี
อืม โปรเจกต์
งานร่วมกันอีก
ครับ
ในไทยมีแน่นอนครับ ต่างประเทศก็
แล้วแต่สถานการณ์ตอนนี้
ใช่ครับสถานการณ์
ของแฟนมีตจะมีแน่นอน
อยากให้มีก็จะมีครับ
อุ้ยแต่กระแสตอบรับแฟนมีตพี่ฟิล์มดีมาก ถ้าเกิดว่าแฟนๆเรียกร้องมาอีกก็ยังไงก็น่าจะมีนะ ถ้าเกิดว่าเราได้ทำจริงๆอ่ะอยากให้มันใหญ่ๆเลยอย่างเงี้ย
ราชมัง
ครับ เอาไหมอ่ะ Impact อะไรอย่างเงี้ย
งานต่างประเทศ
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากไปครับ
อืม
ก็อยากไปก็คือตอบไม่ได้ไงมันแล้วแต่สถานการณ์แต่ว่าคือถ้ามีโอกาสปุ๊บเราไปแน่นอน
<laughs> จริง ตอบไม่ได้จริงๆครับ มีติดต่อเข้ามาไหม
มีเข้ามาบ้าง
อ่ะแล้วงานละครอ่ะงานแสดงจะมีคู่กันอีกไหม
งานแสดง
อันนี้ต้องรอติดตามครับ
อันนี้บอกไม่ได้บอกไม่ได้
เราอะตามจี้นะ
เอาจริงๆถ้าเกิดว่าแฟนๆสนับสนุนเราเรื่อยๆแบบเนี้ยแล้วก็เรียกร้องเข้ามาอยากให้มีผมว่ายังไงก็ช่องก็กลัวโดนเผาอะครับยังไงก็อยากก็ยังไงก็ทำอยู่แล้วแจม-ฟิล์มก็ดีครับกระแสดีเลยครับก็ขอบคุณแฟนๆมากๆเลยครับที่
ใช่ครับ
ให้การสนับสนุนพวกเราฝากดูพวกเราเรื่อยๆนะครับพวกเราก็มีผลงานให้ดูตลอดนะครับเรื่อยๆเลย
อุ้ยหมายักษ์กับแมวน้อยหมันเขี้ยว
น่ารัก ใครที่คิดถึงก็คืออยากให้รอติดตามผลงานของทั้งคู่กันนะคะ มีทั้งผลงานในไทยแล้วก็ต่างประเทศเลย เพราะฉะนั้นรอการรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน <laughs> คือ
ใช่ค่ะ
ยืนหมั่นเคี้ยวอย่างเดียวเลย
ยืนหมันเขี้ยว